อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาทู
ปลาทูสด
อืม ทอดเสร็จเละมาเลย
ปลาทอดไม่เป็น ก็เหมือนปลาทูนึ่งนั่นแหละ กินข้าวแลงนำกันค่ะ ดู ดู เล่นดาบจนหักมันเหรอ ขอบคุณนะโบ ตกใจหมด ให้เยอะ
อร่อย
ข้าวเยอะมากเลย เป็นไง อืม อะไรลูก หืม อะไร อืม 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 สวัสดีครับ หนูกินไม่ได้หรอกเนี่ยหนูกินข้าวไปแล้วอยู่ ครับเดี๋ยวมาม่าเอาแตงให้ อืม อืม เอาแตง ให้มาม่ากันใช่ไหม อืม อร่อยจังเลยครับ โยน <laughs> ได้ของใหม่แล้วโยนของเก่า ป้าแกะให้หน่อยสิ ปลาทูแบบปลาทูสดมากพี่น้อง
มึงต้อนแล้วมึงไปคุกอะไร <laughs> เละตุ้มเป๊ะ
มามามากินใหม่นะเอาป้อนหน่อยแล้ว นั่นนะเอา
เขาทอดนั่นแหละแต่ว่า
เอา
ไฟมันแรงไปนิดนึง
ให้หนูหมดนี่เลยเหรอ
เออ
ป้าเอาเลือดมาเอาป้าเอาเนื้อไปเนี่ย ป้าไม่กิน
บ้าบ้าบ้า
ป้าไม่กินก้อนเลือดนี่นี่ของหนูเนื้อเต็มเลยนี่ <laughs> เอาเนื้อไปเนี่ย เอาเนื้อไป พระเอกไม่ติดกับ สามีล่ะแม่เพิ่นบ่กินอันบ่กินก็บ่กินก้อนเลือด แซ่บอ่ะไหนมาป้อนมามันหน่อยเร็ว ให้พี่น้องกินข้าว ข้าวแรง เอาขอกินหน่อยเร็วนะเอากินหน่อยเร็วดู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  เละหมด เขาเรียกว่าแตงกวา เช็ดไผอ้าวเช็ดแม่อีก หมดแล้ว
แวะตรงกลาง
มันไหวพี่น้อง ไม่ลูก ยายก็ไปขายของช่วยป้าแอมลูกก็เลยต้องอยู่กับมาม่าป๊าป๊า ก็ว้าวุ่นเลย เอาเช็ดกูอีก <laughs> ป้าดู ลงเลย สดน้ำเนี่ยเอามาสดให้นะ
อีหยังวะอยู่ เดี๋ยวไปตำปัดเรื่องอยู่ <laughs> มันสดอีหยังวะ
อยู่กินไม่ได้หรอก นะเอาแตงกวามาให้มาม่ากินดิน่ะ ดูดูเอาดูดู อ่ะเจ็ดมาม่าอีกแล้ว อืม อืม บ่ให้เล่นบ่ได้หรอกพี่น้องบ่อยู่ เพราะฉันไม่ได้กินข้าวกวน อ๋อหัวหน่อย อ๋อหัวเราะน้องมากินแตงได้ไหม เพื่อป้าไหนเร็ว เนาะ เอา
สั้นลงอีก
ทำไมมันสั้นลงอ่ะ เนาะลองกินดูสิดุดดุด เอา เดี๋ยวมาม่าเช็ดให้ เช็ดทีหลังลูก โอ้โหกินไม่หมดหรอกป้า มันเยอะมากอ่ะ
ของละ40 บาทเอง
อืม เหรอ
ดู กระมัง สุดยอดแล้ว
เอาอยู่จะไปแล้วเหรอลูก งั้นอยู่แตงกวาไหมหมาม่าได้ไหมบอกไม่ให้ เอาไป ขอ ไม่ให้เดี๋ยวไปเลย ไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวไม่ได้มองหน้าเลยนะ
กินไม่หมดหรอกข้าวเยอะ
บ่อยๆแล้ว เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่
อือหือ อร่อย แต่กินไม่หมด อิ่ม อือหือ มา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 ไหน มาจบไลฟ์ด้วยกัน จบคลิปด้วยกันลูก บ๊ายบายครับ เป็นกำลังใจให้ YouTube กับมาม่าด้วยนะครับ ในเพจกินแซ่บกินนัวครับ ดูจ้าเร็ว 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 ซื้อ ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไป